สวัสดีครับ ผมช่างโค้ดนะครับจากบริษัท T.Kuipment วันนี้เราจะมาแนะนำรถยี่ห้อรถจะเป็น Genie นะครับส่วนรุ่นจะเป็น GS 4047 ตัวรถนะครับน้ำหนักเฉลี่ยโดยจะอยู่ที่ 3.2 ตัน ความสูงของตัวรถจะประมาณ 13.7 หรือตีกลมๆ 14 เมตร รวมคนทำงานก็ 15-16 เมตร ตัวกระเช้านะครับรับน้ำหนักได้ทั้งหมด 350 กิโลกรัม เดี๋ยวทีนี้เราจะมาดูส่วนในการใช้งานควบคุมด้านล่าง ส่วนการใช้งานด้านล่างนะครับจะมีกุญแจอยู่นี้นะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์บอกนะครับว่าหมุนไปทางไหนใช้งานด้านไหน ถ้าเราบิดมาทางซ้าย เราจะเป็นใช้งานด้านบนกระเช้าตามรูปตรงนี้นะครับ ถ้าเราบิดมาด้านขวา คือเราใช้งานในส่วนตัวรถนะครับ ส่วนเวลาเราจะใช้งานด้านล่างนะครับ เราใช้งานยังไง เราจะกดปุ่มนี้ กดปุ่มสีเขียวพร้อมกับปุ่มนี้นะครับ ตัวรถจะใช้งานได้นะครับผม แล้วกดลง เดี๋ยวทีนี้เราจะมาสอนวิธีในการช่วยลงฉุกเฉินนะครับ ว่าเราจะทำงานยังไงในเกิดในกรณีฉุกเฉินนะครับ สมมุติอันนี้รถอยู่ด้านบนนะครับ ถ้าเกิดในกรณีฉุกเฉินแล้วคนข้างบนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ คนด้านล่างทำยังไง เรามาอยู่ตรงนี้ของรุ่น Genie นะครับ 4047 มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตัวลงฉุกเฉิน เราแค่ดึง เนี่ยครับ มันก็จะค่อยๆลงมา ทีนี้เราจะมาดูในส่วนของเรื่อง safety ของรถกระเช้าแบบนี้นะครับ ว่าถ้ามันมีอะไรมาขัดแผ่นกลางตรงนี้นะครับ มันจะทำให้รถไม่สามารถยกขึ้นได้ มันจะเตือนว่าให้เราเช็คสภาพพื้นที่ด้านล่างก่อน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะตัดการทำงานยังไง นี่ครับ รถมันจะร้องอย่างนี้ครับ มันยกขึ้นได้ครับ แต่มันจะเตือนอย่างนี้ตลอด ให้เราตรวจสอบสภาพพื้นที่ด้านล่างนะครับ ทีนี้เราจะมาดูในส่วนของเรื่องปลดเบรกฉุกเฉินนะครับของรุ่นนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรานะครับกดปุ่มสีดำนะครับ ปุ่มสีดำอันเล็กๆนะครับ ดันเข้าไปให้สุดนะครับผม แล้วเราก็ปั๊มปุ่มสีแดงนะครับ เมื่อกี้ที่ดันคือดันปุ่มสีดำอันนี้เข้าไป แล้วก็มาดันสีแดง ปั๊มไปเลยครับ ปั๊มจนกว่าจะตึงมือ นี่ครับ แล้วทีนี้รถก็จะค่อยๆขยับได้ รถคันนี้นะครับ ไฟสถานะชาร์จนะครับ อยู่ที่ฝาหน้ารถนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ เราเปิดตรงนี้นะครับ ไฟสถานะจะขึ้นตรงนี้นะครับ เมื่อเวลาเราชาร์จนะครับ จะขึ้น 50 70 แล้วก็ 100 ตามลำดับ ถ้าแบตเต็มรถจะตัดการทำงานของมันเองนะครับผม ในส่วนของเรื่องการใช้งานแบตเตอรี่ชาร์จครั้งหนึ่งทั้งคืนนะครับ สามารถใช้งานได้ 8-10 ชั่วโมง ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง แต่จะให้ดีนะครับ ในเวลาพักเที่ยงนะครับ เสียบชาร์จกระตุ้นไว้ให้หน่อยสักชั่วโมงหนึ่งในการวิ่งหรือยกมันใช้งานได้อยู่แล้วครับ ทั้งวันไม่มีปัญหาไม่ต้องห่วงเรื่องว่าแบตจะหมดรถจะค้างหรือจะอะไรไม่มีปัญหาครับผมใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูการใช้งานด้านบนกันต่อนะครับผม ในส่วนของเรื่องการใช้งานด้านบนกระเช้านะครับเวลาเราใช้งานนะครับเราจะต้องเปิด Emergency ด้านล่างนะครับแล้วก็หมุนกุญแจมาฝั่งซ้ายที่ผมบอกนะครับเพื่อที่จะใช้งานด้านบนกระเช้าแล้วเราก็มาเปิด Emer ด้านบนอีกหนึ่งที่พอเปิดเสร็จปุ๊บนะครับไฟสถานะจะโชว์ตรงนี้ว่าพร้อมใช้งานแล้วเราจะใช้งานเดินหน้าหรือยกขึ้นนะครับปุ่มฟังก์ชันจะมีอยู่2ฟังก์ชันให้เราเลือกใช้ฝั่งขวาจะเป็นในการเดินหน้าและถอยหลังด้านซ้ายจะเป็นการยกกระเช้าขึ้นลงอันนี้เราจะมาเคลื่อนย้ายรถนะครับกดฝั่งขวานะครับไฟสถานะจะขึ้นตรงนี้นะครับแล้วเราก็กด ทีนี้รถจะใช้งานได้นะครับเราจะมากดยกกระเช้าขึ้นนะครับกดฝั่งซ้ายนะครับให้ไฟขึ้นสถานะตรงนี้นะครับแล้วเราก็กดยก ประมาณนี้ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นโหมดเต่าในกรณีที่แบบว่ายังไม่เคยใช้งานรถกระเช้ามาก่อนอาจจะรู้สึกว่ามันเร็วไปนะครับก็กดตรงนี้สามารถลดความเร็วของตัวรถได้จะลดได้ก็เฉพาะการขับเคลื่อนนะครับส่วนการยกก็เท่าเดิมเดี๋ยวทีนี้ผมจะมาสไลด์กระเช้าให้ดูนะครับผมมันจะมีปุ่มให้เหยียบตรงนี้นะครับฝั่งขวานะครับเราเหยียบแล้วเราสไลด์ไปเลย นะครับ ตัวกระเช้าจะสามารถรับน้ำหนักได้ทั้งหมด350กิโลนะครับแต่ไม่ใช่ว่าเวลาเรายืดสุดกระเช้าสุดนะครับเราจะมาเทน้ำหนักมาตรงนี้ด้านหน้าทั้งหมด350กิโลไม่ได้นะครับอันตรายเกิดคว่ำได้แน่นอนทางเราไม่ให้ทำอย่างนั้นเราจะต้องถ่ายน้ำหนัก 50-50 แบ่งกันหน้าหลังตัวกระเช้าน้ำหนัก350กิโลคน 2-3 คนแล้วก็ของสิ่งของขึ้นมาสามารถทำงานได้อาจหลายคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยพื้นที่ด้านล่างเหลือเวลาเรายกขึ้นมาเอาของเกี่ยวขึ้นมาหน่อยได้ไหมไม่ได้นะครับเราจะไม่ใช้รถกระเช้าของเราใช้ยกของแทนเครนเด็ดขาดมันขึ้นลงในแนวดิ่งถ้าเกิดสิ่งของมันเคลื่อนไหวมันทำให้รถคว่ำได้อันตรายนะครับไม่ให้ทำนะครับผม เดี๋ยวทีนี้ผมจะมากดเป็นโหมดเต่าให้ดูนะครับนี่ครับ มันจะช้าแบบนี้เลย นะครับผม เดี๋ยวทีนี้เราจะมาดูพื้นที่ลาดเอียงนะครับว่ารถมันจะตัดการทำงานยังไงอันนี้เดี๋ยวผมจะลองยกในพื้นที่ลาดเอียงนะครับ นี่ครับอันนี้คือรถมันตัดการทำงานแล้วนะครับในกรณีที่แบบว่าพื้นที่ลาดเอียงรถจะไม่ยอมให้ยกต่อมันจะเสียงดังเป็นแบบนี้เลยนะครับให้เราทำการกดลงนะครับ และไม่ยกในพื้นที่ลาดเอียงอันตรายนะครับทีนี้เราจะยกให้ดูกันนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจในการเช่ารถกระเช้าหรือรถบูมลิฟต์ต่างๆบริษัทเราจะมีทางทีมงานดูแลให้คำปรึกษานะครับหรือจะติดต่อทางช่องทางด้านล่างนะครับที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ก็ฝากบริษัท T.Kuipment ประเทศไทยไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ